สิ่งหนึ่งที่เราเคยเกิดการแพร่ระบาดก่อนหน้านี้นั่นก็คือเรื่องของการเกิดไข้หวัดนก ทางด้านของเอ่อองค์การอนามัยโลกนะครับรวมถึงกรมปศุสัตว์ของประเทศไทยเองเนี่ยเขาได้มีการออกมาแสดงถึงความกังวลนะเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยมันเป็นการก้าวสู่จากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมานั้นคือในเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับในบรรดาของสัตว์ปีกเนี่ยก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันที่มันเปลี่ยนแปลงไปอันนี้มันอาจจะส่งผลต่อการที่ร่างกายของเขาเองเนี่ยอาจจะปรับตัวไม่ทันทำให้เกิดการที่เรียกง่ายๆว่าเป็นโรคติดต่อแล้วก็มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นได้ทำให้ทางด้านของอธิบดีกรมปศุสัตว์เองเนี่ยเขาได้มีการออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าสถานการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังนะเพราะว่าถ้าเกิดการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกตามมาเนี่ยมันอาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะโดยทางด้านของเอ่อกรมอธิบดีนะครับปศุสัตว์เนี่ยได้มีการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเฝ้าระมัดระวังโรคไข้หวัดนกที่อาจจะกลับมาระบาดในประเทศไทยเพราะว่านั้นตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นในโซนยุโรปเองหรือโซนเอเชียเองเนี่ย ก็กำลังเข้าสู่การเฝ้าระวังการระบาดของไข้หวัดนกโดยจากรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศครับเขาได้มีการเผยแพร่นะครับว่าการระบาดของโรคไข้หวัดนกเนี่ยในหลายๆประเทศในแถบเอเชียเองไม่ว่าจะจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเองเนี่ยและในโซนยุโรปเองไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์เบลเยียมฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เองซึ่งเป็นประเด็นที่มีการนำมาเป็นข้อจำกัดทางการค้าอีกทั้งทางด้านขององค์การสุขภาพสัตว์โลกเนี่ยหรือว่า โอ ไอ อี เนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานนะครับว่าพบการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกเนี่ยชนิดขั้นรุนแรงที่เรียกง่ายๆว่า เอช พี เอ ไอ ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องในโลกใบนี้เนี่ยเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน คือมันเริ่มมีการกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยยังไม่เคยได้มีการรายงานนะครับว่ามีการเกิดการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกแต่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีการพบแล้วนะคุณผู้ชมนะ พบว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้เนี่ยมีจำนวนเนี่ยมากถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดแล้ว แล้วก็มีการพบอีกนะครับว่าการระบาดของไข้หวัดนกในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยที่อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเวียดนามกัมพูชาแล้วก็ ประเทศลาวด้วยนะครับพบเป็นสายพันธุ์นะครับก็คือ เอช ไฟว์ เอ็น วัน เอช ไฟว์ เอ็น ซิกซ์ และ เอช ไฟว์ เอ็น แปด ประกอบกับที่ประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวทำให้สัตว์ปีกเนี่ยเกิดภาวะความเครียดและภูมิคุ้มกันที่ต่ำโอกาสในการที่จะเกิดโรคระบาดเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นได้ง่าย โดยทางด้านของอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับได้มีการกล่าวมาว่าการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยจากโรคไข้หวัดนกมาเป็นระยะเวลากว่าสิบปีทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนเองสัตว์เองจากฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยต้องมีการจัดระบบความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพ่นยาฆ่าเชื้อในโรงเรือนและทำความสะอาดโรงเพาะเลี้ยงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้เนี่ยยังควรจะต้องมีในส่วนของทีมสัตวแพทย์เนี่ยเข้าไปควบคุมฟาร์มอย่างเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย ขณะที่ในเรื่องของการขนส่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในการเข้าและออกจากฟาร์มเนี่ยก็ควรจะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อนะรถที่ทำการขนส่งเนี่ยอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ครับเขาก็ได้มีการอธิบายว่าในเรื่องของทางด้านของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่นะตรวจสอบดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคในทันทีรวมทั้งมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองกรมอธิบดีสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองตลอดจนหน่วยงานของต่างประเทศก็ได้มีการทำงานประสานงานกันอย่างต่อเนื่องทางนี้ทางด้านของกรมปศุสัตว์เองเขาก็ได้มีการรายงานนะครับว่าขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกเนี่ยเฝ้าสังเกตอาการของสัตว์ถ้ามีการเกิดลักษณะที่เรียกง่ายๆว่าสัตว์ป่วยที่มันผิดวิสัยจากที่มันเคยเป็นมา อย่านำไปประกอบอาหารหรืออย่านำไป รับประทานเป็นเด็ดขาด นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังได้มีการขอร้องนะครับกับเหล่าบรรดาเกษตรกรเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์ปีกเนี่ยว่าถ้าเกิดพบว่าสัตว์ป่วยเนี่ยอย่าได้มีการนำจำหน่ายนะ เพราะว่าโอกาสในการที่จะ เกิดการแพร่เชื้อเนี่ย มันยังคงมีอยู่โดยที่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่านะตอนนี้เนี่ยคาดหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยถึงแม้ว่าในประเทศเพื่อนบ้านเราเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศลาวเองกัมพูชาเวียดนามเองเนี่ยจะมีการพบแล้วนะการระบาดของไข้หวัดนกทีนี้เนี่ยทางด้านของกรมปศุสัตว์เองเขาได้มีการออกมาแจ้งเตือนนะครับกับเหล่าบรรดาพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยว่า ถ้าพบเห็นว่าสัตว์ปีกของเราที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยมีอาการเจ็บป่วยสามารถที่จะโทรสายตรงเลยนะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด แปด แปด